คุณลูกบาดเจ็บมาคุณแม่รักษาก่อน
อุ้ยเขา
เฮ้ยเสียงใกล้
ว่า
ใช่ค่ะคุณแม่
ๆคุณลูกวิ่งก่อนค่ะวิ่งก่อนค่ะวิ่งกระโดดเข้ามาค่ะกระโดดเข้ามาค่ะ
วิ่ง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 อย่ารวมตัวกัน
กระโดดเข้ามา
เอ้ ย
กระโดดเข้ามา
หวดหนีหวดยับหวดยับ
รักษาก่อนมารักษาก่อนเฮ้ยอย่าลงไปข้างล่างอย่าลงไปข้างล่าง
ไอ้หวดยับหวดยับ
โอ้ชีต
งี้ต้องถามจากปากโกนแล้วนะฮะ
ผมแมนทั้งแท่งครับ
ก่อนอาจจะเป็นนิดๆก็ได้แต่แบบด้วยความเก็บไว้
ค่ะ
เต้เต้เต้มึงเลยได้ไงอะ
ไงการเก็บ ก็คือวันนั้นเราที่เราไปอันนั้นมาเราก็พอรู้แหละ
ไปนอนด้วยกันมาครับ
แล้ว
เฮ้ย
ใช่
something wrong เหรอ
ก็คือเรื่องของเรื่องวันนั้นเว้ยมันไล่ฟันเราอย่างเดียวเลย
<laughs> ไรฝัน
ซึ่งเราเหมือนเป็นฝ่ายลุกเลยฝ่ายรับอย่างเดียวอ่ะเข้าใจไหม
<laughs>
อืม
โดนลุกหนักใช่ไหม
เนี่ย น่าจะหนักเลยวันนั้นนะแบบเกิดมาก็โดนฟันเลยอ่ะ
เล่นเล่นค่ะโอ้ยสวย
ผมไม่ผิดนะเคนมันเสกดาบให้
นี่ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ผมคือผู้เฒ่าเฒ่าเอ้าสวัสดีทุกคน
อย่า
ผู้ชายผู้ชาย
เอาสวัสดีทุกคน
โทษเถอะ
คือผู้เฒ่าเฒ่าแห่งเผ่าอาบาการุงกุง
ไปแล้ว
เอา
อ้าว
เออ
ไม่ได้นี่มันมืดมืด
คืออะไรอ่ะ
ผมจะเข้าไปสู่นาเนีย
เออด่านนี้มืดมืด
เฮ้ยนั่นไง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 ตรงนั้นตรงนั้น
ประตูนาเนีย เอ้ยมาแล้วมาแล้วนู่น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 
เร็ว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 
แม่
มาค่ะคุณลูกขา
ไปค่ะ
เห็นใครวิ่งดุกดุกอยู่แถวนี้ปะ
เราเป็นเด็กช่างกลหญิง
จุด
อุ้ย
จ้า
อีขวัญ
แยกครับแยกแยกครับ
มาแล้วค่ะคุณลูกคุณลูกโผล่หน้ามาแล้วค่ะ
ค่ะว่า
ว้า
ไปค่ะวิ่งค่ะ
ว หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้
มาคมครับพี่
เออ
ไม่ ดีแต่ไหน
ไม่ว่า
มาอย่างไว
ใครวะ
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
อุ้ยอุ้ยทำไมเสียงหัวใจมันตุบตับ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 แถวนี้อ่ะ
นี่ไงนี่ไง
หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีไม่เคยฟังเพลงนี้เหรอเจ๊
นี่ไงอยู่นี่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 
ไม่ใช่เธอหรือนี่ที่คอยแปรงฟันให้ฉัน
เออ แล้วแต่เถอะแล้วแต่เลย
อ้าวไปทางไหนดี
ความสุขผมก็มีสุข
อุ้ยอุ้ยรู้ได้ไง
ทำไมนอนแล้วล่ะทำไมนอนแล้วล่ะ
รู้ได้
เอ้ยใครวะ
ไปแล้วหนึ่งค
พี่รู้ได้ไง
น
เออ
พี่แฮกใช่ไหมพี่แฮกใช่ไหม
พี่เดินอยู่ตรงนี้พอดี
แยกใช่ไหม
แล้วก็ตุ้มข้าง
โอ้ชีต
เอ้ย
โอ้ชีต
พี่
เอาอีเต้
พี่เห็นเขาว่าถ้าเกิดก่อนตายอ่ะมีอะไรขอก่อนตายไม่ใช่เหรอสักข้อหนึ่งอ่ะสักข้อหนึ่ง
อะไรเหรออ่ะพี่ให้แขวนคอให้
แต่เขาให้
เอ้ยทุบซ้ำซ้ำซ้ำ
มีเป้าด้วยเหรอ
รู้สึกว่าเจ๊จะแก้ระเบิดเก่งขึ้นนะ
เก้ เก้ระเบิด
คุณแม่นิ่งเงียบค่ะคุณแม่ซ่อมเครื่องอยู่
แก้เครื่องปั่นไฟ ซ่อมมาแล้วน่ะเต้ทำระเบิดทำไมเต้ ต้องไปหัดเรียนใหม่แหละ
เอ๊ะ
จะหมดโอ้โห
รู้สึกเห็นอะไร
จะหมด
โทษ
ไม่มีใครไปช่วยกรเลยเหรอ
ไหนไม่ใช่ก่อนแล้ว
ไปช่วยดิ
จะตายแล้วจะตาย
เห็นใจไม่
ยังกรทำใจดีๆ
แล้ว
ใจไว้
ไว้
แข็งใจไว้เป็น
เออ
กรทำใจดีๆไว้
ผู้ชายต้องแข็งแข็งก่อน
ที่ไหนกันวะ
แข็งกูเนี่ยแข็งใจอยู่เนี่ยเลือดถึงตัวจีแล้วเลือดถึงตัว
แข็ง
แข็ง
จีแล้ว
กรแข็งไว้
ไว้
ไม่ทันว่ะอยู่คนละฝั่งกันเลยอ่ะ
กร แข็งไว้
ก่อนแข็งไว้นิดเดียวก่อน
ก่อน
ก็แข่งไว้
ก่อน
เอา
กรแข็งไว้
ก่อน แข่งไว้
แข็ง
เอา
ก่อนแข่งไว้ไปเพนก่อนเพ
เป็นก่อน
กูจ็อบไปแล้ว
นก่อน
คุณแม่ได้แก้ได้แล้วครึ่งเครื่อง
ไปฮิว ไหม
หิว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 หน่อย
ก่อน
นั่นใครอ่ะ
ลุมสกรรมเออโอเคไหม
รับมัน อ่ะ
ซ่อมไปแล้ว
นี่ใครอ่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ใครอ่ะ
นี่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 มาเจอกันตรงนี้
ไม่บอกอ่ะ
ไม่บอกครับ
คุณแม่ เอ้ย
ด้านนู้นเจด้านนู้นด้านนู้น
โอเคโอเคแหมคิดว่าจะแทรกตัวเข้าไปได้
แหมไม่จะฟิวชั่นกันเหรอเจ๊
เรียบร้อย spacebar spacebar กันด้วยนะครับ
ได้ฟิวจัน
ใครระเบิดมีเตะ
อย่าเลย รู้สึกเสียวๆจะโดนเตะ
ทำไมโหดร้ายจัง
โอ้ยคุณแม่โล่งค่ะ
โอเค แยกครับ
เอ๊ยยังไงมัน
โอชีตโอชีตมาแล้ว
อยู่นี่
วิ่งค่ะวิ่ง
ต้องมากเลย
เฮ้ย
ช่วยด้วยไอ้เจ๊มันเตะกู
ไปไหน
คุณแม่ไปแล้ว
นี่อะไรอ่ะอ๋อเงา
ก่อนช่วยด้วย
ฮะอะไรใครช่วยเอาอยู่ข้างหลังผมเลย
ไหนอ่ะ
เฮ้ยทำไมเสียงหัวใจมันตึกตึกตึกตักใกล้จัง
เอ๊ะทำไมมัน
ใจมากครับ
อันนี้พี่เนกิเหรอ
เสียงหัว ไม่ใช่ค่ะคุณลูกค่ะคุณแม่อยู่นี่ค่ะทำไมเสียงหัวใจมันไม่หยุดวะ
อันนี้ใครวะ
<laughs>
โอเคไป
ดูดิ
โอเค แยกย้ายไปแล้ว
เพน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 
อยู่ไหน
เฮ้ยอะไรเหรอ
เฮ้ยอย่างนี้สิ
อย่าดื้อชกกา
ตรงไหนบ้างเนี่ยงง
ใครกระบอกคุณจะมีสมบัติ
เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนมั้งวะเนี่ย เฮ้ยตกใจเจออีกา
กาบกาบ
ก็อีกา
อยู่ไหนกัน
เป็ดนั่นเป็ด
เอ๊ะเห็นอะไรดุกดุก
อ่าแม่เหล็กทอง
อุ้ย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 
หลัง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 
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยทำไม
หลัง
เฮ้ยตังเหรอ
วิ่งอ่ะ ทำไมวิ่งอ่ะ
คนละทางแยกย้าย ตามใครตามผมหรือตามพี่โอ้ตาม
เอ อใครใคร
ตามกู Help me Help me please help me
เออเออ
ไม่เห็น
เคอย่าเพิ่งฆ่ากูดิ
เห็นแล้ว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 
อุ้ย
อดทนไว้ค่ะ
แต่ละ
อดทน
เฮ้ยหยาบหยาบ
คนอยู่ไกล
ไว้ค่ะคุณลูกขา
มันไปไหนแล้วเค
อดทนไว้ค่ะ
เฮ้ย มันไปไหนแล้วเต้
กดดิ้นหน่อยกดดิ้นหน่อยค่ะคุณลูก เห็นแล้ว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 
นึกว่าไม่เห็น
เออ
อะไรอ่ะพี่พี่พี
อยู่ไหนอะ
พี่พีเป็นผมอ่ะ
แม่งโคตรโหดอ่ะแบกคนหนึ่งอยู่ค่ายคนหนึ่ง มึงโหดไปไหนเนี่ย
กูไปเลย
พี่พีลุงเป็นผมอ่ะ
ไปแล้ว
หาไม่เจออะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป ดูแลได้ไงวะเนี่ย
ทำไมเครื่องปั่นไฟมันน้อยจังวะ
อีกสองอันน่ะแต่หนูหาไม่เจอมันอยู่ตรงไหนหมดวะ
แมงมืดมืด
เออมืดมากอ่ะมองไม่เห็น
เจ เจอยู่ไหนเจ
อยู่ในใจเสมอที่มึงแบก
เขาอยากเก็บเราไว้ที่สุดท้ายเนี่ยว่ะ
ที่มึงแบกกูคือกู
<laughs>
ก็นั่นแหละกูจะพาชีวิตมึงอีก
อุ้ยผมเอ๊ะอย่าหยาบอย่าหยาบอย่าหลุด
ไหนวะ
ใครบาดเจ็บใครบาดเจ็บบอกเดี๋ยวคุณแม่ไปรักษาเอง
ผมครับคุณแม่
อยู่ไหนอะ
กำลังซ่อมอีกเครื่องอยู่
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
ที่ปั่นไฟทำไมหาไม่เจอ
เจอแล้วเจอแล้วหนึ่งอัน โอ้ชิต
ตบปากตัวเองสองทีปฏิบัติ อย่าหยาบจะหยาบจะหยาบเคียวจิใจเย็น
<laughs>
อย่าค่ะคุณลูกค่ะคุณลูก
พี่เซกี
โอ้ชิตโอ้โดนแล้ว
เอ้ยเออ
โดนแล้ว
เอ้า
เออ
โดนแล้ว
พี่เดกิ
โดนแล้ว
แม่
ไม่น่ารอดไม่น่ารอดไม่น่ารอด
แม่
โอ้
คุณ
เออ
หน่อยดิ้นหน่อย
โอ้
เออเออ
ดิ้นหน่อยดิ้นหน่อย
อุ้ยเอา
ในกระเป๋า
ว่าจะมาช่วยซะหน่อย
เร็วๆอีกนิดเดียว
ช่วยกัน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 
เพนครับ
เออ กินข้าไปแล้ว
แม่นี่กดรัวๆอีกเครื่องเดียวอีกเครื่องเดียวตามไม่ได้
คุณแม่กูอยู่ไหนวะ
เจอเครื่องแล้วเจอเครื่องนึงแล้ว
เออ
ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่และคาดว่าจะหลุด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 ไปแล้ววิ่งแล้ว
หยุดไหม
<laughs> วิ่งแล้ว
หลบ
โอ้คุณแม่โดนตามอีกแล้วคุณแม่โดนตามอีกแล้ว
อุ้ย ตรงไหน
มาค่ะคุณลูกขา
อุ้ย
อ้าว โอเคค่ะ
นี่ก็ซ่อมเครื่องอยู่
โอเคค่ะคุณแม่ปลอดภัยแล้ว
มันไปไหนแล้วอะได้ยินเสียงหัวใจตุบตับตุบตับตุบตับตับตุบตับ
วิ่งไปทางนู้นแล้วค่ะ
อุ้ยใครอะใครอะ มี generator ตรงนี้มี generator หันหลังหันหลังมาหันหลังมาหัวฟูอะหัวฟูอะนั่นแหละนั่นแหละคนนั้นอะ
เออีกเครื่องหนึ่ง
ไปไหนพี่ผ่านเออ
ถอยถอยถอย
เออ เอ
ถอยมันมาแล้ว
อ
ช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังค่ะ
ไหนอะ
เฮ้ยมันเดินมานี่มันเดินมานี่มันเดินมานี่
โอเคเดี๋ยวคุณแม่ซ่อมเองค่ะรอไปก่อนรอไปก่อน
ไหนวะ
คุณแม่จะตั้งใจซ่อมอย่างดี
ติดอะไรวะ อยู่ไหนอ่ะ
<laughs>
หาใครไม่เจอเลยทีอ่ะ
โอเค save ตัวเองก่อน
โอเค
มาทันไม่ทันจ้า
เล่นกันด้วยความเงียบ
อุ้ยโอ้โห
โดนอะไรวะ
โดนตัวเอง
ขึ้นกัน สุขุม
เครื่องเดียวเครื่องเดียวเครื่องเดียว
ก่อนมาที่เดิมแล้วก่อนมาที่เดิม
มันอยู่ตรงไหนอะเครื่องนั้น
คือยามันหมดก่อนนะครับมันเลยน้องอู้ไปอยู่ที่เดิมอ๋อ
อ๋อ
generator ที่เดิมนะ
มาเร็วมาเร็วตอนนี้จะเสร็จแล้วอันนี้จะเสร็จแล้ว เร็วค่ะคุณลูก
ไหนวะ
อุ้ย
เร็วค่ะขุ่นแม่ไปค่ะ
มาเร็ว อีกนิดเดียวอีกนิด
เร็วค่ะ
อุ้ยผีมาแล้วผีมา
เดียว รอไปก่อนรอไปก่อนรอไปก่อนเสร็จแล้วไปค่ะคุณลูกค่ะ
เย้ ไปไหนคะไปไหนคะ
ทางไหนคะทางนู้นค่ะทางนู้นค่ะ
นู้นทางนู้นทางนู้นทางนั้น
ทางนู้นทางนู้นค่ะ
อ๋อมีประตูเหรอ
ใช่ค่ะ เฮ้ยคุณลูกบาด
เอ
อุ้ยขา
เจ็บมาคุณแม่รักษาก่อน
อ
เฮ้ยเสียงใกล้
แล้วอะ
ใช่ค่ะขุ่นแม่
ๆคุณลูกวิ่งก่อนค่ะวิ่งก่อนค่ะวิ่งกระโดดเข้ามาค่ะกระโดดเข้ามาค่ะ
วิ่ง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 อย่ารวมตัวกัน
กระโดดเข้ามา
เอ้ย
กระโดดเข้ามา
หวดดีหวดยับหวดยับ
รักษาก่อนมารักษาก่อนเฮ้ยอย่าลงไปข้างล่างอย่าลงไปข้างล่าง
ไอ้
โอ้ชิต
หวดยับหวดยับ
แล้วประตูอยู่ตรงไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่
นี่คือตรงไหนวะ
อ๋ออ๋อเจอแล้ว
เดี๋ยวดูให้หน่อยดูหน่อยดูหลังให้หน่อยอย่าล่อมา
มาแล้วมาแล้ว โอ้
เอ้ยหวด
พี่อย่า
ไป
ยับ
ยังไม่
ทุกคนหนีไป
ยังไม่มา
ทุกคนหนีไปทุกคนหนี
เอ้ย
ยัง
ไป ทุกคนหนีไป
เร็วเร็วเร็วโอ้ย
มา
เฮ้ย
ทุกคนหนีไปคุณแม่จะสละชีวิตเองหนีไปทุกคน
เฮ้ยผีไปแล้วผีไปแล้วผีไปแล้ว ผีเร็วเร็วเร็วประตูแล้วไป
ทุกคนหนีไป ทุกคนหนีไปฝากบอกพ่อแม่ที่บ้านด้วย ว่าแม่รักคุณแม่มากอะไรวะ
เจรอดไหมเจรอดไหม
รอดนี่ไง
อ้าวคุณแม่ดิ้นหลุดแล้วค่ะคุณแม่ดิ้นหลุดอีกแล้วค่ะคุณแม่
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
แม่รีบ
ผู้ survival
นะคะ
มาแล้วแม่รีบออกมาเลยฉันที่รู้แล้วว่า
โอ้ชิต
ตึงตึงตึงอุ้ยคะแนนสูงสุดเลยว่ะ
คุณแม่รีบหาประตู
เดี๋ยวก่อน
ประตูอยู่ตรงหน้าขุ่นแม่เลยที่ขุ่นแม่
หน้าเลยไปตรงไปเรื่อยๆเลย อะไรนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเดินออกไป
ไปค่ะคุณแม่ดึงประตูแล้วคุณแม่ดึงประตูแล้ว
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
คุณแม่ดึงประตูแล้วคุณแม่ดึงประตูแล้ว
ผีเงียบเลย
เย้
อ้าว
รอดหมด
ผีเคะผีเคะ
โอ้เมื่อกี้นึกว่าไม่รอด
ดาบแม่งมืดอะหาไม่เจอ
รอดหมดเลย
ลองด่านหน้าไหมอีกสักตาไหม
ได้ได้ได้
โอ้ย